ณฑลจังหวัดสุพรรณบุรีครับผม
อาศัยความมุ่งมั่น
โอ้สวยงามมาก
อาศัยทุนทรัพย์
องค์หลวงพ่อสูงใหญ่
อาศัยช่างมีฝีมือ
ราวๆ 30 เมตร
ไม่ใช่ธรรมดา
ด้านบนยอดสุดมีองค์พระเจดีย์ประดิษฐานอยู่ครับ เดี๋ยวมองภาพย้อนหลังลงไปให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศ หน้าผาด้านหลังนั่นเหมือนแกรนด์แคนยอนมากเลยครับ เหมือนมีน้ำไหลมาและสไลด์แต่ไม่มี เป็นชั้นๆเลย มองย้อนกลับลงไปทางด้านล่างครับผม วันนี้เป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
ทานทั้งศีลทั้งภาวนาเราได้
แต่ทางพื้นที่จัดให้มีการสวด
ทั้งสามประการเหมือนกัน
พระพุทธมนต์นะครับ
ในทานนี้เราก็มาร่วมจุดเทียนร่วมถวายจตุปัจจัย
โดยพระภิกษุสงฆ์จำนวน 500 รูป เดี๋ยวพาเพื่อนๆรับชมบรรยากาศ location โดยรอบเลย
พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับที่มาร่วมสาธยายคาถาปฏิญาณ
สวยมากครับ
นี้
มาขึ้นมาด้านบนแล้ว
ในเรื่องของ ที่เราได้สมาทาน
โอ้หน้าตักองค์หลวงพ่อก็อยู่ที่ราวๆ 10 ถึง 15 เมตรเลยครับ
ในเรื่องสมาธิเราได้สวดมนต์บำเพ็ญจิตภาวนา
เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆเห็นองค์พระพักตร์ชัดๆครับผม
ใน วัน วาเลนไทน์
นั่นเลย
เราพาคนรักไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาไม่ว่าจะเป็น
สวยงามสุดๆเลย Amazing Thailand จุดหนึ่งเลย
ลูกชายลูกสาวไม่ว่าจะเป็นหลานเหลนหรือญาติตายายต่าง
โดยเฉพาะหน้าผาด้านข้างนู้นเลยครับ
ที่เรารักมาร่วมทำบุญกัน
โอ้โห
ในวันสำคัญนี้
สวยมากครับผม
ครับ
ยิ่งมองย้อนกลับไปทางด้านหลัง ตรงจุดนู้นเลยปรำพิธีครับ เดี๋ยวเราไปรับชมจุดต่างๆกัน ไปครับ ไปกราบสักการะองค์พระท่านใกล้ๆกันเลย โอ้ สวยมากครับ จากหน้าผาสูง นี่ครับ มีป้ายบอกรายละเอียดต่างๆ โอ้ย เจอองค์พระจำลอง เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปชมใกล้ๆ ที่บริเวณ ฐานขององค์พระครับ นี่เลย สวยมากครับในแต่ละจุด โอ้ รอบๆ นี่องค์พระ เล็ก องค์พระที่เป็นประธานอยู่บริเวณ มาสักการะกระถางธูปเดี๋ยวผมแพนให้เพื่อนๆเห็นนะครับ โอ้เหมือนภูเขาลูกนึงเลย โอ้ที่ผาดมีรูปธรรมจักร สวยมากครับ หลวงพ่ออู่ทอง พระพุทธปุญญศรีศรีลีศรีสุวรรณภูมิครับผม โอ้ รอบองค์ฐานท่าน เป็นน้ำโหบรรยากาศดีมากครับ ร่มรื่นเลย ลมแรง มาครับ มาเที่ยวกันครับผม อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีใกล้ๆแค่นี้เอง ตอนนี้เป็นไฮไลท์ Amazing Thailand จุดหนึ่งเลยที่กำลังมีชื่อเสียงในระดับโลกเลยครับ นี่องค์พระพุทธรูปองค์เล็กครับผม โอ้ท่านดูขลังดูศักดิ์สิทธิ์มาก นี่ครับประดิษฐานซ้อนกันอยู่กับองค์ใหญ่ ที่แกะสลักขึ้นมาใหม่ อยู่ใกล้ๆกรุงเทพแค่ราวๆ100 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เพื่อนๆสามารถมา ชม มากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความมหัศจรรย์ทางพุทธศาสนา ที่เกิดจากการเคารพ ศรัทธาของเหล่าบรรดา ชาวพุทธจนเกิดเป็นศิลปะทางพุทธศาสตร์ขึ้นมาครับผม
ให้เขาได้บุญด้วย
โอ้โห ตรงนี้เป็นบริเวณลมแรงเลยครับ
ได้บุญเพราะเรานี่แหละเพราะว่าเราเผื่อ
เดี๋ยวพาเพื่อนๆรับชมด้วย
แผ่แล้วก็อุทิศ
ตรงนี้คือด้านข้างนะครับขององค์พระนั่นเอง
นะเราไม่ได้มา
เห็นนั่นเลยครับ
คืออะไร
ที่อำเภออู่ทองครับผม เดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆเห็น
ความเมตตา พระครูหลวงพี่ตัวนามสกุลด็อกเตอร์นะครับเจ้าคณะตำบล
นี่เลยครับพระพักตร์ชัดๆที่ซูมแล้ว
บางบัว นะครับศิษย์เอกหลวงพ่อวัดบางบัวทองนะครับรูปที่
มีป้ายหินแกะสลักนูนสูง2มิติบอกเล่าเรื่องราวทางพุทธประวัติ ในช่วงเวลาต่างๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันถึงความสวยงาม ฝีมือโดยประณีตของช่างแกะสลักไทยครับผม นี่ให้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วด้านหลังเป็นภูเขา ใช้เวลาในการปลูกสร้างหลายสิบปีอยู่ครับผม โอ้ บรรยากาศเหมือนแกรนด์แคนยอนเมืองไทย สวยมากครับ โอ้ เป็นบ่อน้ำ โอ้ นี่ถ้าฝนตกจากที่สูงมาจะ ไหลลงมาสู่ หน้าผาหินน่าจะสวยเลยครับ โอ้ ฝั่งนู้นเป็นสวนหย่อมสวยเลย มีทางลง ต้องไปชมแล้ว โอ้ เหมือนแกรนด์แคนยอนที่ชลบุรีเหมือนกันครับผม สวยมากเลย เดี๋ยวพาเพื่อนๆลงไปรับชมด้านล่างครับ ไปกันต่อเลย โอ้โห นี่เลยครับ บริเวณหน้าผาสูงเหมือนเป็นแกรนด์แคนยอน น้ำสีเขียวมรกตเลย โอ้โห ทางลงค่อนข้าง adventure สักนิดนึงอ่ะ ให้เพื่อนๆเห็น ต้องค่อยๆหน่อยครับ location ดีมากเลย ด้านหลังภูเขาด้านหน้าแม่น้ำ โอ้ เป็นฮวงจุ้ยที่ดีเลยครับ โอ้ ได้ feeling ของความสดชื่นมากเลย ลมมาปะทะผาและหมุน หวนย้อนลงมาที่บริเวณแอ่งน้ำครับผม นี่คือบริเวณด้านข้างองค์พระใหญ่ที่แกะสลักครับ เห็นองค์พระนั่นเลย ไปครับ เดี๋ยวไปรับชมจุดต่อไปกัน อะยอ ขึ้นยากสักนิดนึง ขึ้นมาที่ด้านข้างขององค์พระใหญ่แล้วครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชม โอ้ เหมือนมีอุโมงค์ทางขึ้น ทางเข้าไปในถ้ำไม่ทราบว่าจะเป็นอุโมงค์หรือเปล่า เดี๋ยวไปรับชมกันครับ บรรยากาศดีมากครับผม เวลาประมาณ 4 โมงเย็น โดยปกติแล้วถ้าไม่มีพิธีที่นี่จะเปิดให้เข้าชมถึงแค่ 6 โมงเย็นครับผม วันนี้อยู่ได้ดึกๆยาวๆเลย ถ้ามีโอกาสจะได้อยู่ร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์จากพระภิกษุจำนวน 500 รูปครับ โอ้นี่องค์เจ้าแม่กวนอิมพันมือบริเวณด้านหลังหน้าผาครับ ไปครับ ไปรับชมด้านในกัน พาเพื่อนๆเดินทะลุมาถึงทางแถบด้านหน้าผาที่เป็นเหมือนแกรนด์แคนยอนแล้วครับ ห่างหน้าผาแค่ราวๆ 20 เมตรแล้ว ด้านล่างเป็นบ่อน้ำเขียวมรกตเลย สวยมากครับ คลาสสิกเลย ตรงนั้นเป็นสวนหย่อม มาครับ สุพรรณบุรี อำเภออู่ทอง ใกล้ๆแค่นี้เอง โอ้ เป็นการขุดภูเขาหรือขุดผนังถ้ำเพื่อสามารถเดินทะลุไปได้ยังด้านหลัง ตรงนี้คือเขาที่แกะสลักองค์พระใหญ่นั่นเอง เมื่อกี้ที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับ นี่เลย โห สวยมาก โอ้โห สุดยอดเลยครับ ไม่มีอะไรเกินมนุษย์เลย ถ้าตั้งใจที่จะทำอะไรแล้ว เป็นประติมากรรมร่วมกับสิ่งที่เป็นธรรมชาติสวยงามมาก โอ้ จริงๆ ตรงนู้นมีจุดถ่ายรูปที่เป็นไฮไลท์ เพื่อนๆสามารถมาแวะถ่ายรูปได้ครับที่ด้านหลังหน้าผาแกรนด์แคนยอนนี่เลย ยินดีต้อนรับแน่มีน้องหมี สวยมากครับ ท่านใดผ่านมาแวะมาถ่ายรูปที่จุดนี้ได้เลยครับ ให้เพื่อนๆเห็นแนวหินนะครับ ไปครับไปด้านในกัน โอ้ สวยมาก Amazing Thailand อีกจุดหนึ่งเลยอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับผม เพื่อนๆที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง PingPong แอนนนท์ไว้สักนิดนะครับ เราจะพาไปเที่ยวชมกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันทั่วไทยเลย เข้ามาด้านในแล้วครับ เย็นมากตรงนี้มีตู้น้ำเย็น สามารถดื่มฟรีได้ครับ ตรงนี้เป็นจุด ทำบุญวันเกิดครับเพื่อเข้ามาด้านใน หน้าผาผนังที่ขุดแล้ว อากาศเย็นมากครับ อ๋อเดี๋ยวอันนี้น่าจะเป็นต้นอะไรจำลองสักอย่างหนึ่ง อ๋อถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นต้นมักกะลีผล เพราะว่ามีผลเป็น รูปมนุษย์ ออกลูกเป็นมนุษย์นั่นเองนี่ให้เพื่อนๆเห็น มักกะลีผล เห็นไหมครับ โอ้โหด้านหลังสวยมากครับเดี๋ยวไปรับชมกันใกล้ๆเลย ที่พุทธมณฑล สุพรรณบุรี หลวงพ่ออู่ทองนั่นเอง โอ้สวยมากครับ ตรงนี้เป็นพระแม่ธรณีมวยเก้ามวยผม เป็นจุดหนึ่งที่บริเวณหน้าผาครับ สวยมากครับผม โอ้สีสันสดใสเลย ย้อนกลับมาครับเป็นโพทอง อ๋อเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองครับตรงนี้ เห็นนั่นเลยครับ ด้านผนังถ้ำครับผม เป็นพระแกะสลักเช่นกัน เดี๋ยวไปกราบสักการะพระสักแป๊บนึงครับพุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิ พระศรีอริยเมตไตรครับผม อ๋อบรรดาพระพุทธเจ้าที่มาตรัสรู้ พระกุสันโธ พระโคตโมครับผมองค์ที่สองนะองค์ที่หนึ่งองค์ที่สอง พระศรีอริยมรรค ไตรโยพระศรีอริยเมตไตรนั่นเอง อ๋อสวยมากครับ พระโคนา โคคามโน พระ กัสสโปโหสวยมากครับ โอ้นี่พระแก้วมรกตปางนาคปก เดี๋ยวผมซูมให้เพื่อนๆเห็นภาพทั้งหมดนะครับ นี่เลย ที่ผนังหน้าผานี่เลยครับ โอ้สวยมาก อากาศเย็นสบายเลยครับ ไปจุดต่อไปกันครับ โอ้ตรงนี้เพื่อนๆสามารถมาสรงน้ำองค์พระที่บริเวณต้นโพทองได้ครับผม นี่เลยที่ทางวัดเตรียมไว้ให้เนื่องในวันสำคัญต่างๆโดยเฉพาะ วันสงกรานต์ครับผม เดี๋ยวให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศโดยรอบถ้ำอีกทีนะครับ เป็นถ้ำที่ขุด ขึ้น จากเขา ฝั่งหนึ่งทะลุมายังอีกฝั่งหนึ่งครับ สวยมาก นู่นฝั่งนู้นเป็นสกายวอล์ก โอ้โห สุดยอดครับผม ถ้าไม่ปิดเดี๋ยวเราไปเดินสกายวอล์กกันไม่ทราบว่ายังสร้างเสร็จหรือยัง พระแก้วมรกตในปางเครื่องสังวาลประดับ ยศต่างๆตามฤดูกาลครับผม โอ้สวยมากเลยครับมาครับต้องมาเลย พุทธมณฑลสุพรรณบุรีอำเภออู่ทอง กำลังจะเดินออกจากผนังหน้าผาอีกด้านหนึ่งแล้วครับ นี่เลย จุดนี้คือจุดสกายวอล์ก ไม่ทราบว่าสามารถเดินขึ้นไปได้ไหม โอ้ถ้าโชคดีได้ขึ้นสกายวอล์กนี่แจ๋วเลยครับ โอ้ยังสร้างไม่เสร็จเสียดายมาก เห็นนั่นเลยครับผม ไว้เดี๋ยวแวะมาใหม่พาเพื่อนๆมาเดินสกายวอล์กกัน ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จครับผม โอ้โห เรียกว่าภูเขาหนึ่งลูกนี่สามารถ create สร้างสรรค์ ประติมากรรมทางพุทธศาสนา และสามารถประยุกต์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้แบบ สุดยอดมากครับ ตรงนี้ยังก่อสร้างอยู่ ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เดินเข้ามาถ่าย ทำเพื่อให้เพื่อนๆได้มีโอกาสเห็นในช่วงที่ยังสร้างไม่เสร็จครับผม ด้านล่างเป็นบริเวณลานโล่งเลย นี่คือจุดที่ จะไป รับชมสกายวอล์กทางด้านบน โอ้เป็นพื้นกระจกด้วยครับสกายวอล์กของแท้ โอ้มาครับมาเดี๋ยวสร้างเสร็จเดี๋ยวต้องมา เจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะอีกสักประมาณ 3-4 เดือน ช้าที่สุดคือครึ่งปีน่าจะเปิด ให้เพื่อนๆสามารถขึ้นไปด้านบน ความสูงสกายวอล์กตรงนี้อยู่ที่ราวๆ 20 เมตรครับภูเขาหนึ่งลูกนั่นเองเดินเลาะริมเขาไป โอ้คล้ายๆภูทอกเหมือนกัน แต่ตรงนี้เป็นสกายวอล์ก โอ้นู่นครับเห็น บรรยากาศโดยรวม พระภิกษุที่จะมาสวดพิธีในวันนี้เริ่มทยอยมากันแล้วครับ โอ้โหมีแผงโซลาร์เซลล์เลยเดี๋ยวผมซูมให้เห็น พระอยู่ทางนู้นเลยครับ เพื่อที่จะมาเตรียมทำพิธีสวดพุทธมนต์ในวันนี้ โอ้สวยเลยมองกลับไป ตรงนั้นคือยอดเศียรขององค์พระนะครับ ตรงนี้คือจุด ที่เป็นสกายวอล์คครับ โอ้สวยมาก โอ้พื้นกระจก เดี๋ยวซูมก่อนครับเห็นนั่นเลย โอ้เรียกว่าเป็นจุดเสียวพอดีถ้าใครกลัวความสูงนี่ <laughs> มีกรี๊ดครับผม นั่นเลย ตลอดยาวแนวภูเขาเลยครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปรับชมจุดต่อไปกัน เดินกลับไปในทางที่เขาทำไว้ดีกว่า ตรงนี้ยังเป็นเขตก่อสร้างอยู่ครับ คิดว่าตรงนี้น่าจะลาดยางมะตอยครับผมในช่วงเวลาที่ทำเสร็จแล้ว ตรงนี้ยังเป็นฝุ่นดินจากหินฝุ่นจากภูเขาอยู่ครับ แต่ก็ทางวัดก็มีการรดน้ำพรมน้ำเพื่อไม่ให้ ฝุ่นฟุ้งกระจาย ถือว่าเป็น สถาปัตยกรรมทางพุทธศาสตร์ ที่หนึ่งเลยที่มีความน่าสนใจ สร้างจิตศรัทธาให้กับชาวพุทธศาสนา ได้ก้าวเข้ามาในวัดวาอารามและมีโอกาส ได้ทำบุญได้ประพฤติปฏิบัติกันครับผม เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลยครับ มองย้อนกลับไปอีกทีครับน่านสกายวอล์ก นี่บริเวณหน้าผา ที่เจาะทะลุ อ้าว เจอแฟนพันธุ์แท้ของเราก็มา โอ้เห็นคุ้นๆอยู่ ไม่ใช่ใคร น้องญี่ปุ่นนั่นเอง เห็นกำลังถ่ายภาพอยู่ทางนู้นเลย โอ้โห ไปครับไปรับชมจุดต่อไปกัน พาเพื่อนๆเดินดูทุกจุดเหมือนได้มาด้วยตนเองเลยครับ ท่านใดที่รับชมคลิปต่างๆแล้วสามารถย้อนกลับไปดู ในคลิปวิดีโอหรือไลฟ์สด ในสถานที่ต่างๆที่ผมได้พามารับชมพาไปเที่ยวพาไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วประเทศเลย นี่คือ ยอดเขาสูง ที่เป็น เขาที่เป็นแกะสลักองค์พระนะครับแต่ผมพาเพื่อนๆเดินรับชมโดยรอบ 360 องศาเลย มองย้อนกลับไปครับ ท่านใดไม่มีเวลามาด้วยตัวเอง ก็ดูจากคลิปวิดีโอก็จะเห็น ทุกๆจุดเลยนะครับพยายามเก็บรายละเอียดให้มากที่สุด ราวกับว่าได้มาโดยตนเอง แต่ถ้ามีเวลาบอกเลยว่าต้องมาครับในสถานที่ต่างๆที่ผมเคยพาไปเที่ยวหรือพาไปรับชมแล้ว ล้วนแล้วแต่สวยงามมหัศจรรย์ แม่ตรงสกายวอล์กนี่เสียดาย รับรองว่าวันไหนเปิดนี่คนเดินกันแน่นแน่นอน สวยมากครับ นี่คือต้นโพ แต่มีไม้ค้ำอยู่ ไม่ทราบว่ามีความหมายอ๋อน่าจะค้ำนะทำให้ชีวิต เจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขครับเอาไม้มาค้ำกัน นี่เลยกลับมาที่ไฮไลท์ ของเราคือองค์พระ อันนี้ cross section ให้เพื่อนๆเห็นด้านข้างเลยครับ
ในพิธี
บริเวณด้านข้างองค์พระ ที่แกะสลักจากหน้าผาที่หรือว่าเป็นภูเขา
ยัน สีเขียว
ด้านล่างมี ภาพแกะสลักสองมิติ บอกเล่าเรื่องราวพุทธประวัติ ขององค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับผม โอเค 360 องศาแล้วครับ พาเพื่อนๆรับชมโดยทั่วบริเวณ องค์พระแกะสลัก หินจากหน้าผาสูง ที่พุทธมณฑลสุพรรณบุรี สวยมากครับผม ก่อนจะจากกันเดี๋ยวเก็บภาพองค์พระเต็มๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกสักครั้งหนึ่งบริเวณหน้าตรงนะครับ
ของท่านแล้วก็ญาติมิตรที่เคารพรัก
ห่างจากกรุงเทพราวๆ100 กิโลเท่านั้น ท่านใดมีเวลาต้องมาเลยครับ มากราบสักการะ องค์พระใหญ่ สักครั้งหนึ่งหลวงพ่ออู่ทอง ถึงบริเวณกึ่งกลางแล้วครับ
ไม่ต้องถ่ายภาพแล้วคือนอนก็ไม่ค่อยหล่อ ถ่ายพี่น้องญาติมิตรทุกท่านเลย
มองย้อนกลับไปด้านล่างสักนิดนะครับ คือบริเวณประลัมพิธี
นะครับบอกว่าใน
นั่นเลย
ก็กำลังเก็บคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์บอกว่า
โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมครับ ไว้เจอกันใหม่ เราจะพาไปชมรับชมกับสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูอะไรแปลกๆที่ไหนกัน กดติดตามช่องไว้ครับ ขอบคุณครับ
เราก็จะมีการประชาสัมพันธ์หลักๆปัจจุบันเรา